ครับสวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ นี่พงษ์ภูธร Channel ก็จะได้มาสรุปหวยโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นวันหวยออก ก็สรุปตอนเช้าเนาะครับเนาะ ครับสำนักแรกเนาะครับเนาะสำนักแรกทางช่องพงษ์ภูธรก็ได้นำ เชือกไปทำพิธีอยู่ทางวัดทางสว่างเนาะครับเนาะ ตัวเลขที่ได้มากก็คือ881เนาะครับเนาะตัวตรงๆเนาะครับที่ได้มา ก็ได้มาตัดออก2ตัวเนาะครับเนาะตัดเหรียญ2ตัว คือ8118และ88ปูก็บอกว่า เชือกเนี่ยมันอาจสิอำเฮา มันอาจสิบังเฮาปูก็บอกให้ ซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อขึ้นก็คือว่า91เนาะครับเนาะ9171เป็นตัวกันไว้ ครับ ปูก็ยังยืนยันว่าเป็นตัวเดิมอยู่เนาะครับเนาะทางช่องเลย ติดตามถามปู ช่วงหลังๆมา ปูก็ยังว่าเป็นตัวเดิมอยู่คงที่อยู่บ่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะครับบ่มีตัวใดเพิ่มเติมเนาะครับเนาะ ครับสำนักที่2ก็คือ ทางวัดป่าคำชนเนาะครับเนาะทางช่องได้ไปขอความเมตตาจากปู่เย่า เพิ่นก็บ่ห่วงนะครับเนาะเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาตัวโชคตัวลาภมา ของปู่เย่าเพิ่นก็เป็นเลขคำนวณเนาะครับเนาะเป็นเลขสูตรคำนวณ ปู่ว่าจะออกก็ใน4ตัวนี่แหละคันจับถูกมันสิถูกแล้วครับนี่ครับในช่องสี่เหลี่ยมนี่ครับเนาะ ปูก็ให้เน้นตัวเน้นของปูก็คือ648เนาะครับเนาะ3ตัว2ตัวก็48 59 45เนาะครับปูเน้นให้บนเนาะครับเนาะ ข้างล่างปูก็ให้7473ครับเท่านี้นะครับ ปูว่าบ่ให้หลายตัวมันถูกแล้วปูว่าถูกแล้วล่ะ ก็ให้พิจารณาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นตัวมักตัวถือใจของท่านผู้ชมทั้งบ้าน ขอให้ท่านผู้ชมเลือกพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ทางช่องเฮาก็ได้นำเสนอเป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เนาะครับเนาะ ครับ ทางช่องเขาก็ได้ไปติดตาม สองสำนักตัวนี้แหละครับในงวดนี้เพราะว่าทางเขาเป็นช่องใหม่อยู่นะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดสิเดินทางไป ไกลกับไปลำบากเนาะครับเนาะ ทางการเพิ่นก็เฝ้าระวังเรื่องโควิดอยู่ ไปบางพื้นที่เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายทำเพิ่นก็บ่ให้เข้าทางวัด ตามที่เคย ไปขอหวยขอเลขมาเนาะครับนะหม่องใดแม่นๆทางวัดเพิ่นก็ช่วงนี้เพิ่นบ่ให้เข้าไปถ่ายทำ บอกทางช่อง YouTube เนาะครับเนาะเพิ่นปิดกั้นอยู่ช่วงนี้ ยังอยู่ช่วงเฝ้าระวังโควิดอยู่ ครับเป็น สำนักที่3กับสำนัก ของทางช่องเราเองเนาะครับเนาะ ที่จะนำเสนอเป็นสูตรของทางช่องเนาะครับที่ ได้ใส่มา โดนแล้วล่ะครับเนาะครับเนาะ ทางช่องก็ได้พิจารณาคำนวณออกมาแล้ว บนนี่มี8เนาะครับเนาะทางช่องได้คำนวณออกมา เป็นสูตรของคำนวณของพงษ์ภูธรเองนะครับเด้อนี่เด้อ บนนี่ในวิ่ง8เนาะครับเนาะ จับตัวให้ก็คือ8 4 8 2นะครับบนเนาะครับเนาะ ล่างกับวิ่งหาเนาะครับเนาะให้วิ่งหา ล่างวิ่งหา จับคู่ให้ก็7 5 4 5ตัวนี้เนาะครับ7 5 4 5ตัวกันก็คือว่า0 9ตัวถ้าเลขล่างถ้าบ่มาใน7 5 4 5นี่ก็ โอกาสที่สิมาก็คือ0 9เนาะครับเนาะมีโอกาสมาได้ตามที่ทางช่องนี้เคยคำนวณมาหลายๆงวดเนาะครับเนาะ ครับสรุปแล้วครับมีอยู่3สูตรตัวนี้แหละครับ ที่ทางช่องแนะนำเสนอพี่เสนอน้อง เพราะว่าทางช่องเป็นช่องเปิดใหม่อยู่เนาะครับเนาะ ยังบ่ทันได้ ไปหาตัวเลขทางอื่นทางไกลทางใดครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ครับสรุปโค้งสุดท้ายวันนี้เนาะครับเนาะก็คงสิทันอยู่ดอก ขอเสนอแนวทาง งวดนี้ทางช่องได้เสนอ3อาจารย์นี่นะครับ ก็เป็นแนวทาง ทางช่องก็ยังเป็นช่องเปิดใหม่อยู่นะครับ ยังบ่ทันได้มีเซียนคำนวณ ที่ว่าแม่นๆถ้าท่านใดว่าเจ้าของมีแนวทางแม่นๆหรือคำนวณแม่นๆก็ ที่อยากแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ถ้าท่านใจบุญใจกุศลก็ ทางช่องเราก็ยินดีเป็นสื่อกลางนะครับเด้อ จะเป็นสะพานบุญนำเสนอให้พี่ให้น้อง ต่อๆกันไปช่วงโควิดนี้ ก็ ซอยกันได้ครับพอได้ซอยนะครับเนาะ แต่ท่านใดหรืออาจารย์ใด ที่คิดว่าตัวเอง มีตัวเลขแม่นๆหรือความฝันแม่นๆทางช่องก็ ยังต้องการท่านอยู่นะครับเด้ออยากให้ท่านมาแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ทางช่องก็ยินดีจะนำเสนอเป็นแนวทางให้สู่พี่สู่น้องนะครับเนาะ ฝากในเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ผู้ติดตามอยู่แล้วก็ทางช่องก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ ครับทาง ก็พิจารณาเด้อครับเด้อท่านผู้ชม ท้ายนี้ ขอให้ FC และท่านผู้ชม ทั้งบ้าน ที่ได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับเนาะก็ให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยทุกคนนะครับเด้อ ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา ครับให้ร่ำรวยสุขุสุขคนถูกหวยรวยเบอร์นะครับเด้อมื้อนี้เด้อ ขอให้ถูกหวยไปนำกันนะครับเด้อ ทางแอดก็ได้นำเสนอเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องนี้ได้เสนอเป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะครับเนาะ ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ให้เป็นกำลังใจ ให้กำลังใจแอดมินให้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะครับเด้องวดนี้ ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา โชคดีร่ำรวยถูกหวยทุกคน ครับท้ายนี้ก็ขอกล่าวเข้ามา สวัสดีครับ